สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ เราจะมาต้มน้ำปลาร้าที่เราทำขายกันที่ร้านให้ดูนะคะ อันนี้น้ำปลาร้าหนึ่งโล น้ำปลาร้าหนึ่งโลนะคะ น้ำเป็นปลาร้าปลากระดีของเราเนี่ยค่ะ
ข้าวเหนียว กี่ห่อคะ กี่ห่อคะ สองห่อ
อันนี้ก็เดือดเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะต้มประมาณสัก ห้านาที อันนี้ต้มใช้ที่ร้านเองนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดไปก่อนนะคะ ตอนนี้
ใบมะกรูดลงมา
เริ่มเดือดแล้วค่ะ อันนี้พี่ก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ หัวหนึ่ง เพื่อดับกลิ่นคาวของเขาค่ะ คนหน่อยนะคะ ปลา ปลามันจะสุกง่ายค่ะ ไอ้ปลากระดี ต้มประมาณห้านาที ไม่ถึงห้านาทีก็เปื่อยแล้ว แต่เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปหน่อย ใส่ตะไคร้แล้วก็ ตะไคร้ เดี๋ยวหากระเทียมดองก่อน น้ำกระเทียมดองแล้วก็หัวของเขานะคะ หัวกระเทียมดองรวมกัน อันนี้ อันนี้พี่จะไม่ใส่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าน้ำมันน่าจะมากับน้ำปลาร้าแล้วแหละ เราก็จะไม่ใส่น้ำเปล่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำกระเทียมดองแทน ใส่กะปินะคะ กะปิยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ คือเราจะเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันหมด ถ้า เอ่อ เราจะต้มไว้สักพักหนึ่ง เราค่อยเอาไปกรองผ้าขาวบางนะคะ หรือก็ใส่กระชอนก็ได้กรอง อันนี้ที่พี่ใส่ไปมันก็จะมีตะไคร้ มีน้ำกระเทียมดอง มีกะปินะคะ มีกะปิ แล้วทีเนี้ย เอ่อ แล้วพี่ก็จะใส่เม็ดกระถินที่เราแกะไว้ค่ะ ใส่เอาใส่เพื่อให้สีสันเขาสวยนะ น้ำเขาจะออกแดงๆหน่อย อัน อันนี้เป็นน้ำปลาร้าสูตรโบราณนะคะ สูตรของคุณแม่นะ เดี๋ยวก่อนนะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ ต้ม ต้มให้เดือดอีกนิดนึง เดี๋ยวก็จะใส่
ไปห้องน้ำค่ะ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บไปประมาณขีดหนึ่งนะคะ ขีดหนึ่ง เราก็จะคนต้มให้เข้าทุก ให้เข้าเนื้อให้เปื่อยก่อนนะคะ อ่า คนหน่อย เม็ดกระถินถ้าเกิดเราไม่มีใช้ใบมันก็ได้นะคะ เรากะว่าทุกอย่าง เอ่อ ปลาร้าเรา เขาเนื้อเขาเปื่อยแล้วเนาะ เราก็เอายอดกระถินนะคะ ประมาณสี่ยอดห้ายอด แล้วก็ต้มลงไปด้วยกันเลย กับน้ำปลาร้านะคะ อันนี้พี่จะใช้เม็ดกระถินแทน ยอดกระถินไม่มีก็เลยต้องใช้เม็ดแทน แต่ถ้าเป็น เป็นยอดของเขาอะ น้ำปลาร้าจะสีสวยกว่านี้ ให้เขาเดือดไปเลยนะคะ
ฮะ ต้มน้ำปลาร้า จมูกดีนะเนี่ย เออไม่เป็นแล้วแหละไม่เป็นแล้ว
เดือดต้มประมาณสักห้านาทีค่ะ สักห้านาทีนะ ปล่อยให้เขาเดือดไปเลยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ไปมันจะได้แบบเข้ากัน อันนี้เราจะใส่แป้งนัวนะ ผงชูรสนะคะ ใส่น้อยนัวน้อย ใส่เยอะนัวเยอะนะคะ ใส่ไปเลย แต่นี่เราใส่ประมาณ สองช้อนชา ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเราปิดไฟเราพร้อมที่จะกรองเอา น้ำปลาร้าออกมาแล้ว กรองใส่ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ ใส่กระชอนแบบนี้ก็ได้ ตะแกรงแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เอ่อ ฝาก เอ่อ ติชมตรง ตรงไหนดีอะ ใต้คลิปก็ได้ค่ะ ว่าเอออยากให้เราทำแบบคลิปแบบไหนเมนูไหนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ติชมเข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็จะกรอง กรองเศษ พวกก้างปลา พวกตะไคร้เครื่องที่เราใส่ลงไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำ น้ำตัวนี้คือเราจะไปทำส้มตำ ทำยำขนมจีน ทำยำปลาร้า ปลาแซลมอน กุ้งสดอะไรสายบัวได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ เราเขาก็จะต้มน้ำแบบนี้ไว้ น้ำปลาร้าแบบนี้ไว้นะคะ ยำทะเลปลาร้าอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะใส่น้ำพริก น้ำพริกใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ ทำทีต้มทีกิโลหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ทำได้หลายเมนู ใส่แกงอ่อมแกงคั่วอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่เราก็จะกรอง กรองจนกว่าจะหมดนะคะ เมื่อ เมื่อกี้แอบไปชิมแล้ว นัว นัวมากเลย สูตรนี้คุณแม่ห่วงมากนะคะ <laughs> แอบ แอบเอามาทำลง YouTube ที่เขาขายสูตรกันแพงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยสูตรนี้เลย
จ้า
เพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะคะ นี่ทำสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลย ได้เลยนะตัวนี้นะ บางทีเราไปซื้อปลาร้าเป็นขวดแบบปลาร้าที่เขาขายตามตลาด บางทีเขาต้มเสร็จแล้ว เขาก็จะไปผ่านปลาร้าดิบอีกรอบนึง แต่เนี่ยของเรานี่คือแบบ
จ้า
ต้มใหม่ๆ ร้อนๆเลยสะอาดค่ะ
ไปได้จ้ะ
สะอาดปลอดภัย ทำกินเองที่บ้านนะคะ ทำขายก็
ปูปลาร้าแล้วก็ยำทะเลเนาะ
สร้างรายได้ได้เหมือนกัน
จ้า
เราไม่ขายนะคะ สูตรเราแจกฟรี อ่า จะหมดละ เนี่ยไม่ต้องใส่อะไรมากมายเลย แต่มันขาดอยู่อย่างหนึ่งคือใบมะกรูด ใบมะกรูดหาไม่มี เนี่ยสุดยอดค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ใส่ได้ทุกเมนูเลย เมนูแซ่บๆ แกงอ่อมแกงเปิด ส้มตำปูปลาร้ายำปูปลาร้ายำขนมจีนได้หมดเลย อ่ะ ขอเช็ดก่อนนะ รู้สึกว่าจะเลอะเนี่ย หากระดาษก่อน เนี่ยได้แล้วร้อนๆเลย ช้อนฟองออกหน่อยนะคะ ฟองเขาจะลอยๆเยอะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ของจริงแบบน้ำมันข้นมากเลยนะทุกคน เนี่ยเสร็จแล้ว อันนี้คือเตรียมที่จะขายแล้วนะคะ นี่ต้มขายหน้าร้านเลย ก็จะมีหัวกระเทียมดอง ที่เราต้มที่เรากรองออก